ผมเป็นใครและเรื่องนี้จะจบอย่างไร ผมเองก็ยังสงสัย ตะวันโผล่พ้นขอบฟ้า ผมนั่งอยู่ริมหน้าต่างกรุกระจกที่ขุ่นฝ้า ด้วยลมหายใจของชีวิตวัยใกล้ฝั่ง ผมคงเป็นตัวประกอบที่พิลึกพิลั่นในฉากของเช้าวันนี้ เสื้อสองชั้น กางเกงตัวหนาหนัก ผ้าพันคอสองตลบ ซุกปลายในสเวตเตอร์ตัวอุ่น ที่ลูกสาวถักให้เป็นของขวัญวันเกิดเมื่อ สามสิบ ปีก่อน เครื่องทำความร้อนภายในห้องถูกปรับจนถึงขีดสุด แถมยังมีเครื่องเล็กชนิดเสียบปลั๊กอีกตัวที่จ่ออยู่ด้านหลังผม มันส่งเสียงคลิก แล้วคำรามพ่นไอร้อนราวมังกรในเทพนิยาย แต่ร่างกายผมก็ยังสั่นสะท้านด้วยความหนาวเหน็บที่ไม่มีวันจางจาง ความเยือกหนาวที่ใช้เวลาบ่มตัวมานานถึง แปดสิบ ปี แปดสิบ ปีแม้ผมจะยอมรับวัยชราของตน
โดยดุษฎี
แต่บางครั้งก็อดพิศวงไม่ได้ที่ผมไม่เคยรู้สึกอุ่นเลยตั้งแต่สมัยจอร์จ บุชเป็นประธานาธิบดี จนผมชักเอะใจว่า คนวัยนี้ทุกคนก็คงจะเป็นอย่างเดียวกระมัง ชีวิตผมน่ะหรือ คงไม่ง่ายนักที่จะเล่า มันไม่ได้โลดโผนเหมือนที่ผมเคยวาดฝัน แต่ผมไม่ได้มุดลงรูไปกับตัวตุ่นพวกนั้น ชีวิตผมน่าจะเปรียบได้กับ
หุ้นบลูชิพ
ที่ค่อนข้างจะมั่นคง มีขึ้นมากกว่าลง และยิ่งนานยิ่งไต่เพดานสูงขึ้น ใครซื้อไว้ก็นับว่าโชคดี คงไม่ทุกคนหรอกนะที่จะพูดถึงชีวิตตัวเองได้แบบนี้ แต่ผมก็อยากให้ตีความจนเลยเถิด ผมเป็นคนธรรมดา มีความนึกคิดและวิถีแบบคนทั่วไป ไม่มีใครสร้างอนุสาวรีย์ให้ผมแน่ และอีกไม่ช้า ชื่อของผมก็จะถูกลบเลือนไป แต่ผมก็ไม่มอบความรักให้ใครคนหนึ่งจนหมดหัวใจ แค่นี้ก็พอแล้วสำหรับชีวิตของผม คนอารมณ์โรแมนติกจะคิดว่านี่เป็นความรัก ส่วนพวกมองโลกมืดจะบอกว่ามันคือโศกนาฏกรรม สำหรับผมมันไม่ใช่ทั้งสองอย่าง ไม่ว่าใครจะคิดอย่างไร ข้อเท็จจริงก็คือ นี่เป็นเรื่องสำคัญในชีวิตผม และสิ่งที่ผมได้เลือก ผมไม่มีอะไรจะบ่นสำหรับหนทางที่เลือกเดิน รวมทั้งจุดที่มันนำพาชีวิตผมไป ผมมีเรื่องที่จะบ่นอีกสารพัด แต่ชีวิตที่ผมเลือกนั้น ถูกต้องแล้วสำหรับผม และผมก็ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง และเปลี่ยนใจต่อให้มีโอกาสเลือกใหม่ก็ตาม แต่ก็น่าเสียดายที่วันเวลาทำให้ก้าวไปบนเส้นทางนี้ยากลำบากยิ่งขึ้นเรื่อยๆ หนทางของผมยังแน่วแน่ดุจเดิม แต่มันขรุขระทะลุทุรักทุเลขึ้นเรื่อยๆ ด้วยกรวดหินที่สะสมพอกพูนในชั่วชีวิต สามปีก่อนคงเป็นเรื่องง่ายที่จะก้าวข้ามไป แต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้เลย ร่างกายของผมถูกบั่นทอนด้วยโรคภัยไข้เจ็บ สุขภาพผมไม่แข็งแรงดังแต่ก่อน และวันวัยของผมถูกใช้ไปเหมือนลูกโป่งงานปาร์ตี้ มีแต่จะเหี่ยวแฟบอ่อนแรงลงทุกขณะ ผมโก่งคอไอแหบๆ แล้วก้มดูนาฬิกาในข้อมือ ผ่านสายตาอันฝ้าฟาง ถึงเวลาต้องไปแล้ว ผมลุกขึ้นจากที่นั่งประจำริมหน้าต่าง ลากสังขารข้ามห้องไปที่โต๊ะ เพื่อหยิบสมุดบันทึกที่ผมอ่านมาเป็นร้อยๆเที่ยวจนขึ้นใจ ผมหนีบมันไว้ในซอกแขน ขณะเดินต่อไปยังที่ที่ผมควรต้องไป ผมเดินกระย่องกระแย่งไปตามทางเดินที่ปูด้วยกระเบื้องสีขาว มีลายตกกะเป็นจุดสีเทา เหมือนสีผมของคนส่วนใหญ่ที่นี่ เช้านี้มีผมเพียงลำพังในโถงทางเดิน คนอื่นๆยังอยู่ในห้องของตน อยู่โดยลำพัง เช่นกัน ถ้าไม่นับโทรศัพท์ในห้อง แต่พวกเขาอยู่คนเดียวมาจนชินเหมือนผม คนเราจะทำตัวให้ชินชากับอะไรก็ได้ทั้งนั้น ถ้าอยู่กับมันนานพอ เสียงร้องไห้อู้อี้ดังแว่วมา ผมรู้ทันทีว่าเสียงใคร พวกพยาบาลเริ่มมองเห็นผม เรายิ้มทักทายกันตามปกติ ผมถือคนเหล่านี้เป็นเพื่อนและเราคุยกันบ่อย แต่ผมแน่ใจว่าพวกเธอยังสงสัยใคร่รู้เกี่ยวกับตัวผม และสิ่งที่ผมต้องเผชิญในแต่ละวัน ขณะเดินผ่านผมได้ยินเสียงซุบซิบว่าเขามาอีกแล้ว ดีนะ แต่พวกเธอไม่พูดตรงๆกับผม คงเป็นเพราะไม่อยากทำร้ายความรู้สึกผมแต่เช้าอย่างนี้ เท่าที่รู้จักตัวเองมา นาทีต่อมาผมก็ถึงหน้าห้อง ประตูเปิดรอรับผมเช่นเคย พยาบาลสองคนในห้องยิ้มต้อนรับผมเช่นเคย อรุณสวัสดิ์ค่ะ ทั้งสองทักทายด้วยเสียงสดใส แล้วผมก็ถามถึงเด็กๆกับโรงเรียนและช่วงปิดเทอมครั้งต่อไป เราพูดคุยคละเคล้าเสียงร้องไห้อู้อี้นั้นอยู่ ราวๆหนึ่งนาที เธอทั้งสองชาชินจนไม่ได้ยินมันแล้ว จะว่าไปผมเองก็หูหนวกกับเสียงนี้เหมือนกัน จากนั้นผมก็หย่อนก้นลงเก้าอี้นวมที่ยุบเว้าจนเข้ากันเหมาะเจาะกับรูปร่างผม พยาบาลทั้งคู่จวนเสร็จหน้าที่ประจำวันแล้ว สวมเสื้อผ้าให้เธอ แล้วเธอก็ร้องไห้ต่อ มันจะเงียบลงเมื่อทุกคนออกไปจากห้อง ผมรู้ความวุ่นวายยามเช้ามักจะทำให้เธอหงุดหงิด และวันนี้ก็ไม่ใช่ข้อยกเว้น ในที่สุดมู่ลี่ก็ถูกดึงขึ้นและพยาบาลทำท่าจะออกไป ทั้งสองยิ้ม ยื่นมือมาแตะตัวผมขณะเดินผ่าน ผมไม่ค่อยเข้าใจว่ามันหมายถึงอะไรกันแน่ ผมนั่งมองเธออีกสักพัก แต่เธอไม่ยอมสบสายตาผม ผมเข้าใจดี ก็เธอไม่รู้ว่าผมคือใคร สำหรับเธอ ผมเป็นแค่คนแปลกหน้าอีกรายหนึ่ง ผมเบือนหน้าไปทางอื่น ก้มศีรษะตั้งจิตอธิษฐาน ขอพลังความเข้มแข็ง เท่าที่ผมจะทำได้ จะต้องใช้ ผมมีศรัทธามั่นในพระเจ้า และเชื่อในอานุภาพของคำอธิษฐานตลอดมา และในจิตศรัทธาของผม ก็ยังคงมีรายการคำถามที่ผมต้องการคำตอบอย่างชัดเจนเมื่อจากโลกนี้ไปแล้ว พร้อมแล้ว ผมถอดแว่นสายตา หยิบแว่นขยายออกจากกระเป๋า เสื้อมาวางบนโต๊ะก่อนลงมือเปิดสมุดบันทึกเล่มนั้น ผมต้อง เลียปลายนิ้วอันตะปุ่มตะป่ำถึงสองครั้งกว่าจะเปิดสมุดบันทึกอันเก่ายุบไปที่หน้าแรกได้ จากนั้นผมก็หยิบแว่นขยายมาส่อง ก่อนเปิดบันทึกเล่มนี้ทุกครั้ง จิตใจผมจะรู้สึกหวั่นไหว รวนเร วันนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ผมก็ไม่รู้ เพราะทุกครั้งผมไม่เคยร่วงรู้ แต่ลึกๆแล้วผมก็ไม่ใส่ใจนัก เพราะผมจะต้องทำอย่างนี้ต่อไปตราบเท่าที่ยังมีหวัง แม้มันจะไม่มีหลักประกัน พอๆกับการทุ่มเทเดิมพันในวงพนัน จะว่าผมเพ้อฝัน โง่หรือบ้า ผมก็ยังเชื่อว่าอะไร อาจเกิดขึ้นได้เสมอ ผมรู้ว่าโชค ดวง และวิทยาศาสตร์ไม่เป็นใจกับผม แต่วิทยาศาสตร์ไม่ใช่คำตอบเบ็ดเสร็จ ข้อนี้ผมได้เรียนรู้มาทั้งชีวิต ผมถึงเชื่อมั่นในปาฏิหาริย์ ไม่ว่ามันจะเกินความคาดคิดหรือสุดจะบรรยายเพียงใด ปาฏิหาริย์จะมีจริงและเกิดได้โดยไม่ขึ้นต่อลำดับการทางธรรมชาติ และนี่ก็อีกครั้งหนึ่งที่ผมจะทำเหมือนกับทุกๆวัน ผมเริ่มอ่านบันทึกเล่มนั้น ดังๆให้เธอได้ยิน ด้วยความหวังว่าปาฏิหาริย์ที่เคยส่องนำชีวิตผมจะสำแดงพานุภาพ อีกครั้งหนึ่ง ก็ไม่แน่ ก็ไม่แน่ มันอาจจะได้ผล